สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะในส่วนของตัว Ruijie Access Point นะคะในโหมดต่างๆ ว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะคะ ในส่วนของขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะต้องล็อกอินเข้าไปใน หน้าเว็บของเขาก่อนนะคะ หน้าเว็บของตัว Access Point ก่อนเดี๋ยวเราล็อกอินกันก่อนนะคะ หลังจากล็อกอินแล้วนะคะ ให้เรามาที่ เมนู System นะคะแล้วก็เลือก System Mode ตรงนี้ อ่าซึ่งตอนนี้เราเห็นนะคะ ปัจจุบันตัว Access Point นะคะ อยู่ในโหมดของ MACC อ่าซึ่ง MACC เนี่ยก็คือโหมดที่เราเลือกใช้งานบริหารจัดการผ่านตัว Ruijie Cloud นะคะ อีก สอง โหมดที่เหลือนะคะ FAT Mode นะคะ มองง่ายๆเลย FAT Mode เนี่ยก็คือเป็นลักษณะเหมือน Standalone Mode นะคะ ตัว Access Point เนี่ย ถ้าเรามี Access Point หลายตัว เราก็จะต้องรีโมทเข้าไปหรือว่า Access เข้าไปเพื่อบริหารจัดการเนี่ยแยกแต่ละตัว นะคะ ในส่วนสุดท้ายในส่วนของ FIT Mode นะคะ FIT AP Mode เนี่ยก็คือตัว Access Point เนี่ยจะถูกบริหารจัดการนะคะ ด้วยตัว Hardware Controller นะคะ ดังนั้นจะเห็นว่าในส่วนของ Access Point Ruijie เนี่ย ในหนึ่งตัวเลยเนี่ยสามารถทำงานได้ สาม โหมดด้วยกัน ได้แก่ FIT Mode FAT Mode แล้วก็ MACC Mode นะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกสลับไปสลับมาได้นะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงอย่าลืมติดตามนะคะ ติดตามคลิปต่อไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะ